ถ่ายวิดีโอจักบาด กินลมชมวิว บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอก หมู่เขาเจ้าดำนา บ่ได้ใส่ด่างมื้อนี้เลิกค่ำ แก้วมังกร <laughs> ท้องฟ้าคือหลายมันพายเป็นตาเห็ดบดออกแต่พี่น้อง เนาะ อันนี้เบิด มังกรอยู่นาเด้อครับนี่ เบิ่งหน่วยใหญ่บ่ ส่ำต้นไม้เด้อพุ้น ส่ำกันกับต้นตาลเด้ หน่วยมัน <laughs>